โอมมหาเทวายวิดมเห รุทธามุรเตยทิมมหิ ตันโนชีวะประโจทยาน โอมดุงดุรกายายนามหา โอมกาจยายนายวิดมเห กัญญากุมารียทิมมหิ ตันโนดุรกีประโจทยาน โอมนะโมนารายณายนะมหา โอมนารายณายวิดมเห วาสุเดวายทิมมหิ ตันโนวิชนุประโจทยาน โอมมหาลักษมีจวิดมเห วิชนุปัตเนจทิมมหิ ตันโนลักษมีประโจทยาน โอมอหัมพรัมมาอัสมิ โอมเวดาตมานายวิดมเห หิรัญยกัปปายทิมมหิ ตันโนพรัมมาประโจทยาน โอมอิมสรสวตยนะมหา โอมสรสวตยวิดมเห พรัมมาบุตรียทิมมหิ ตันโนเดฟรีประโจทยาน โอมชรีมหาลักษมีใจนามหา โอมมหาเทวีย นามหา โอมชรีมนามหา โอมชรีมคัมนามหา โอมชรีมคัมครีมนามหา โอมชรีมมหาลักษมี นามหา โอมชรีมคัมลักษมีพเนสายา นามหา โอมชรีมครีมชรีมกามเลกามลาลเย ประสีดาประสีดา โอมชรีมครีมชรีมมหาลักษมี นามหา โอมครีมครีมครีมกุเบรายา นามหา โอมชรีมครีมครีมคัม นามัสสวาหา ยาเดวีสรวภูเตชุ ลักษิมลูเปนะสัมสติตา นามัสตสเต นามัสตสเต นามัสตสเตนะโมนะมหา โอมมหาลักษมียายนะโมนะมาโอมวิษณุปริยายนะโมนะมา โอมธนประดายนะโมนะมาโอมวิสวจนัญญายนะโมนะมา โอมนะโมสเตตุมหามาเย สีปริเทสุรปูชิเต สังขจักรคทาหัสเต มหาลักษมีนะโมสุเต สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะ ปิดไฟแล้วก็จุดเทียนแล้วก็สวดมันตราพระแม่ร้อยแปด ฝากจุดเทียนเลยได้ไหมคะ ประคำร้อยแปดให้หน่อย ขอการะบูกับถาอารตีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสวดมันตราพระแม่ลักษมีร้อยแปดนะคะ ระวัง เก็บไปให้เอาไปเก็บเก็บไปออกไปจากฝั่งนี้เลย โอมชัยลักษมีมาตา เมเจลัก ค่ะแล้วก็ หากลูกหลานเคยกระทำสิ่งใดไว้ ที่เป็นกรรมที่เป็นคำตัดพ้อต่อว่าที่เป็นคำสัญญาสาบานคำอธิษฐานคำพูดไม่ดีลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรทำแต่ไม่กระทำกระทำสิ่งที่ไม่ควรทำลูกหลานขอขมากรรมในทุกกรณีกรรมนับจากบัดนี้เป็นต้นไป ขอเอาไฟกองนี้ขอนำพานขมานี้ขอนำดอกไม้ธูปเทียนนี้ขอนำการถือศีลห้ามีศรัทธาและสิโรราบต่อบาปทั้งปวงลูกหลานตั้งใจจะถือศีลให้ดีไม่กระทำผิดซ้ำอีกลูกหลานจะปฏิบัติตัวในภพนี้ให้เป็นอย่างดีด้วยความรู้ที่ว่าบาปใดกรรมใดจะไม่สร้างเพิ่มอีกและจะหมั่นทำบุญเพื่อให้บุญนั้นส่งผลขอให้กรรมทั้งมวลคำต่างๆคำตัดพ้อต่อว่าคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานใดๆที่ไม่ดีคำสัญญาที่เคยผูกใจกับใครไว้การสาปแช่งใดๆก็ตามที่ส่งผลให้ชีวิตของลูกหลานไม่ได้มีทรัพย์มั่งคั่งไม่ได้มีความรักเหมือนคนปกติทั่วไปลูกหลานขอขมากรรมในทุกกรณีกรรมณ วันนี้เวลานี้กับไฟกองนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ลูกหลานกราบขอบพระคุณองค์พระแม่ลักษมีในทุกความดีงามของชีวิตลูกหลานในทุกลมหายใจที่ลูกหลานได้มีโอกาสขอขมาได้มีโอกาสทำบุญได้มีโอกาสต่ออายุพระพุทธศาสนาได้มีโอกาสกตัญญูต่อแผ่นดินทรัพย์ทั้งมวลที่พระแม่ประทานให้ ลูกหลานซาบซึ้งใจเป็นยิ่งนัก ลูกหลานขอกราบขอบพระคุณองค์พระแม่ ในทุกโอกาสดีงาม ในทุกทางมาแห่งทรัพย์ ในทุกทรัพย์มั่งคั่งที่พระแม่ประทานให้ ในทุกชีวิตที่ดีงามเหลือเกิน ในทุกความรักที่ลูกได้รับนับตั้งแต่วันที่ลูกมีลมหายใจ ไม่มีวันใดเลยที่ลูกไม่มีชีวิตที่อยู่ในพระพรแห่งองค์พระแม่ ลูกหลานกราบขอบพระคุณองค์พระแม่ ลูกหลานได้ไปทำบุญมามากมาย ได้สร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างเจดีย์ ถวายชุดปันสุขให้ผู้คน นับครั้งนับคราไม่ถ้วน ตักบาตร สวดมนต์ ช่วยเหลือผู้คน ให้ทางออกให้ปัญญา ให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจ เมตตาต่อผู้คน ลูกและชาวบูชา แปดแปดแปด ชาวเดอะเฟสไทยแลนด์ ชาวเดอะเฟสไหว้พระขอพรออนไลน์ ได้ทำบุญมามากมาย หากมีบุญบารมีใดที่เกิดขึ้น ลูกหลานขอถวายให้กับองค์เทพ องค์มหาเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ พระแม่ลักษมี พระนารายณ์ พระศิวะ พระแม่อุมา พระแม่สรัสวตี ท้าวกุเบรา พระพิฆเนศ และเทพ มหาเทพทุกๆพระองค์ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ องค์พระลักษณ์หน้าทอง ผู้เป็นต้นสัพพวิชาณหน้าทองให้กับลูกหลาน องค์พระแม่กวนอิม องค์สมเด็จพ่อรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่เก้า องค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาคทุกสายตระกูล ทุกสายยานบารมี องค์พ่อปู่ฤาษี องค์พระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ องค์ปู่ชีวะโกมารภัจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ วันนี้เวลานี้เทพทุกพระองค์ เจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกพระองค์ พ่อแม่ของลูกหลาน ญาติเจ้าบุญนายคุณของลูกหลานทุกๆคน หากใคร ที่ตั้งใจมาช่วยลูกหลาน ร่วมบุญร่วมบารมีไปด้วยกัน ขอให้ได้รับบุญนี้เฉกเช่นเดียวกัน รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่นี้ในวันนี้พ่อแม่ของพวกเราในทุกภพทุกชาติ เทวดาประจำตัว จิตเจ้าของกายสังขาร ลูกหลานขอให้ทุกท่านได้โปรด อนุโมทนาบุญให้กับลูกหลานด้วย บุญทุกบุญเป็นบุญที่ลูกหลานนั้นตั้งใจ ทำในฤกษ์ดีเวลาดี กระทำความดี ถวายสิ่งดีงามให้กับทุกๆ ให้กับพระสงฆ์ ให้กับพระสุปฏิปันโน ให้กับสงฆ์ส่วนรวม โดยไม่ระบุเฉพาะเจาะจง ขอให้เหมือนได้ทำบุญกับพระอรหันต์พระสุตตสุปันโน ขอให้ได้บุญนั้นมหาศาล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ขอให้องค์พระแม่ลักษมี องค์ท้าวกุเบรา องค์พระพิฆเนศ ได้โปรดอนุโมทนาบุญให้กับลูกด้วยเถิด เมื่อบุญนั้นสำเร็จแล้ว ลูกขอพร ลูกขอเปิด ทางมาแห่งเรื่องราวดีงามทั้งหมด ลูกขอเปิด เปิดบุญ เปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดทางมาแห่งทรัพย์ เปิดความมั่งมี เปิดยศถา เมตตา ตำแหน่ง และเปิดโอกาสดีโอกาสใหม่ ในวันนี้เวลานี้ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ลูกหลานทุกคนเหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิม แต่มีชีวิตที่ดีขึ้นทุกด้านในทุกๆวัน สาธุ